กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็เข้ามาแล้วครับผม รถบัส 12 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดู ภาพกันชัดๆครับว่า รถคันนี้มันสวยไหมนะฮะตอนผมไปซื้อนะฮะมันอยู่ในพื้นที่แคบนะครับ จะมอง ไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็ มาถ่ายแบบ ช่วง ใกล้จะมืดนะครับ เนี่ยคันนี้เลยครับผมสุรพลนะครับ บวรทัวร์ครับนี่โอ้โห ของแปลกของแปลกครับของแปลก นะฮะของแปลกอย่างไร ก็ ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ หลายปีแล้วนะครับ10 กว่าปี <coughs> ไม่เคยเจอรถแบบนี้มาก่อนนะครับ แบบนี้แบบไหนนะครับ <laughs> เป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยดูกันครับ ว่าเป็นแบบไหน นะฮะ นี่ฮะ <coughs> มาจากหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมมา ยังไงล่ะมา รีวิวนะครับ วันนี้ ว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับคันนี้ 12 เมตรเลย คันใหญ่ๆสูงๆนะฮะ เป็นทรงเอสเปล่าเนี่ยครับสามเสาหรือเปล่า นะฮะเป็นถามเจ้าของเขาคันนี้ต่อมาร้านต้นๆนะครับ ต่อมาจาก อู่ประวิทย์นะครับ โคราชคันนี้ นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ ขับมาไม่ได้ครับ นะฮะเครื่องก็ดีอยู่ครับ เครื่องมันเครื่องกลางนะครับ แต่ ลมมันไม่ขึ้นนะครับ ลมไม่ขึ้นนะครับรั่วหลายจุด ว่ารถจอดตั้งแต่โควิดนะครับ โควิดรอบ2ก็ ไม่ได้ ขับอีกเลยนะฮะไม่ได้ใช้งานเลยครับ ก็เลยแหวกหน้าครับ เนี่ยแหวกตรงนี้นะฮะ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะเพราะว่าตรงช่องข้างบนมันเป็น กระจังหน้านะครับ ก็เลย ได้แหวกตรงนี้ครับ นะฮะมาดูฝั่งนี้บ้าง เนี่ยช่องมาวินก็น่าจะรีวิวแล้วมั้งครับ สีก็ได้อยู่นะ สีไม่แตกนะเพราะว่าจอดในร่ม ถ้าจอดใน นอกร่มนี่ผมว่า น่าจะ แตกหมดแล้วนะครับ สี แต่อันนี้ไม่แตกนะแต่ก็สกปรกหน่อย เป็นช่วงล่างของฮีโน่ นะฮะ ZM เบรกแห้งหน้าหลังเลยนะ ตัวนี้นะฮะเป็น หน้าหลังเลยนะครับ ยางไม่ค่อยสวยนะฮะยาง เนี่ยเป็นเครื่องกลางครับ เป็นเครื่องท่ออ้อมนะครับ ตัวนี้ ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ถอดเพลาข้างออกครับ นะก็ถอดเพลาข้างออกตรงนี้สีแตกแล้วครับเนี่ยเก๊ะตัวนี้นะฮะ นี่มีเก๊ะตรงนี้ด้วยนะฮะ แต่เก๊ะตรงนี้เป็นยังไงไม่รู้ หรือพ่นสียังไงไม่รู้นะฮะ หรือเก็บสีเนี่ยฮะเขาเก็บสีแบบเนียนๆมานะฮะตรงไหนแตกเขาก็เลยเก็บสีมาอย่างนี้มันก็เลยแบบไม่มีสีเขียวเท่าไหร่ ฝั่งนี้จะมีแต่สีขาวเยอะหน่อยนะฮะ กระจกยังไม่มีแตกนะครับ มาทีนี้ แปลกแบบไหน อันนี้ไม่เคยเจอก็เพราะว่า นี่ฮะ <coughs> สังเกตไหม เป็นรถแอร์หรือรถพัดลมนะครับ ให้ถ่าย <laughs> นะฮะคันนี้เป็นรถกระเทยนะครับ <coughs> ได้ทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะ <coughs> ไม่ใช่ว่าเป็นแอร์มาก่อนแล้วก็ไปทำพัดลมนะครับ อันนี้นะเป็นพัดลมมาเป็นพัดลมกับแอร์มาตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะผมว่านะนี่ครับตรงนี้เขาจะเจาะช่องแอร์ช่องพัดลมนะครับนี่ฮะตรงนี้เจาะช่องพัดลมนะฮะแต่เป็นแอร์นะฮะ <laughs> เป็นแอร์แขวนนะครับแอร์จะอยู่เครื่องท้ายนะครับ ตัวนี้ทะเบียนขาดน่าจะอยู่2 ปี 2 ปียังไม่ถึง3 ปียังไม่ระงับนะครับ เป็นเครื่อง 74 แรงนะครับ C240 นะครับ ตัวนี้นี่แอร์อยู่ข้างหลังนะแผงแอร์อยู่ข้างหลังเลยนะฮะนี่ไม่ใช่ท้องเรือนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ ว่าแปลกยังไงว่าทำไมถึงว่าเป็นแอร์ว่าเป็นมาตั้งแต่ที่แรกนะครับ ผมสังเกตยังไงนะฮะของแปลกครับ ตัวนี้ใครหาโอ้ตัวนี้ติดครับเปิดไม่ได้นะฮะลมไม่ขึ้นครับสตาร์ทแล้วลมไม่ขึ้นนะฮะไม่ใช่ท้องเรือนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่โอเคตัวถังก็ยังโอเคนะครับ ไม่สูงเท่าไหร่โอ้ตรงนั้นมีแตกครับเนี่ยตรงนั้นนะฮะที่เขาเอาพาเต็บเขียนนี่ฮะอันนี้น่าจะเอาแบตเตอรี่มาลองสตาร์ทดูนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในนะฮะ <coughs> คันนี้ขอยังอย่าเพิ่งตัดยังไม่ตัดนะครับ ขอลองไขยกคันก่อนเนี่ยภายในเดี๋ยวเปิดแฟลชนะครับ ภายในเครื่องเสียงนะครับ เขาจะถอดออกแล้วนะครับ ถอดออกแล้วนะฮะนี่ยังสวยๆอยู่เลยครับ ภายในยังสวยอยู่ครับนี่ครับมีห้องนอนด้วยนะครับห้องนอนอยู่ท้ายนะครับนี่เครื่องเสียงจะไม่มีนะครับนี่คือเขาถอดออกแบบไม่ได้ตัดแจ็คนะครับ คือเขาถอดออกนะครับนี่ข้างบนนี่จะโล่งนะฮะไม่มีเครื่องเสียงนะสักตัวแต่ลำโพงนี่มีบ้างครับ คอนโซลยังโอเค ยังไม่ทรุดไม่อะไรนะครับคันนี้ เนี่ยขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไต่บันไดขึ้นมาเลย นะฮะ ถ้าใครอยากดูกลางวัน ภายในนะครับ ก็ลองไปดูย้อนดูคลิปหลังนะครับเพราะมันมีอยู่ เบาะเป็นกำมะหยี่นะครับ เนี่ย40ที่นั่งนะมั้ง นะฮะตัวนี้ไม่แน่ใจ40ต้นๆนะมันเขาเขียนไว้อยู่ นะโอ้ยมืดมืดมากเลย ไม่เห็นเลย นะขนาดเปิดแฟลชแล้วนะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ก็6 โมงครับ รีวิว เนี่ยเครื่องเสียงก็ยังลำโพงยังมีอยู่ ตัวสองตัวนะฮะ เนี่ย คือตัวนี้น่ะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะมีช่องแอร์ใช่ไหมครับ นี่ตัวนี้จะมีช่องแอร์ นะฮะช่องแอร์แต่พัดลมนะฮะนี่ ก็มีนะฮะพัดลมก็มี ช่องแอร์ก็มีนะครับ แบบ แปลกมากเลยนะฮะ ตัวนี้ ช่องแอร์เขาก็ช่องพัดลมเขาก็ทำมาเจาะรูนะมีตูด แล้วก็เจาะรูข้างล่างนะ ผมไม่เคยเห็นเลยนะ แล้วก็ช่องแอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> แปลกไหมครับ นะ เนี่ยมองไม่เห็น นะกลางคืนแล้วนะครับโอ้นี่ฮะกระจกมองเข้ามาข้างในแตกครับ เบาะนี่ยังสวยอยู่นะ เบาะเบอะข้างในยังสะอาดอยู่นะครับไม่เป็นเชื้อราไม่เป็นอะไรนะเพราะว่ารถจอดในร่มแล้วก็ปิดมิดชิดได้ดีนะครับ แล้วก็จอดในเมืองจอดในเมืองด้วยไม่มีฝุ่นมีแต่คอนกรีต <coughs> นะครับ ผมก็งงครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ต่อมาจากอู่ประวิตรเขามา ทำแอร์มาแล้วก็ลองรับพัดลมมั้งครับเผื่อแอร์ไม่เย็น หรือเย็นไม่เยอะก็เขาเลยเปิดพัดลมช่วย นะฮะ แต่อันนี้เป็นรถแอร์ แต่เป็นกึ่งพัดลม งงไหม <laughs> นะไม่เคยเห็นเลยนะถ้าแอร์ก็เป็นแอร์ไปเลยอย่างเงี้ยครับพัดลมก็เป็นพัดลมไปเลยแต่อันนี้เป็นแอร์แล้วก็มีพัดลมมาแบบพัดลมแบบไม่ได้มาทำอู่ข้างนอกนะครับไม่ได้ทำเองอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาจะเจาะตรงนี้จะยากหน่อยนะครับเจาะตูดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ส่วนมากถ้าเขาแปลงเป็นพัดลมก็จะเป็นพัดลม แบบ ไม่เป็นแบบนี้นะเนี่ยพัดลมก็มี10ตัวนั่นน่ะ10กว่าตัวนะครับมีทุกช่องเลยนี่ เนี่ยมีทุกช่องเลย มืดครับ ก็เลยไม่ได้นะ ไม่ได้เดินมาข้างหลังนะครับนี่ผ้าม่านยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ผ้าม่านนี่ข้างใน ยังสวยอยู่รถนะฮะ ตัวนี้ก็ยัง ใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับคันนี้นะฮะของแปลก ของแปลกของเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ลองมาดูครับเบรกแห้งด้วย แห้งหน้าหลังด้วยครับ อูประวิทย์ครับ ต่อมาตัวนี้ นะฮะ ไปครับผมนะฮะ ใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับนะฮะรถคันนี้นะฮะสภาพก็ยังโอเคอยู่ นะฮะแต่ไม่รู้ มาจอดอยู่นี่กี่เดือนถึงจะนะฮะจะเข้าหน้าฝนด้วย นะฮะ ช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าฝน นะครับผมไปครับผมนะฮะ ใครจะขายรถก็ติดต่อมาครับนะฮะรับซื้อทุกประเภท ทุก แบบทุกสไตล์ นะฮะไม่ว่ารถไถรถอะไรก็เอาหมดนะครับผม ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ